เข็มทองค่ะ ก็ตอนนี้อายุห้าสิบแล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี ห้าสิบเก้าค่ะ เป็นมะเร็ง คุณเป็นมะเร็งตับ ระยะสามลุกลามเข้าสี่ ลองทานอาหารเสริมพอลิตินดูไหมรักษาอาหารเสริมตัวนี้ มาประมาณ สามสี่ เซตระบบขับถ่ายเราก็เริ่มเริ่มจะถ่ายได้ แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลง แล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้น แล้วก็ท้องยุบลงยุบ
ผมชื่อพยงผิวทองครับ ผมเป็นนักแต่งเพลง ผมไม่สบายผมเป็นโรคตับครับ สาเหตุที่เป็นโรคตับก็คือการเป็นนักแต่งเพลงนี่คือต้องบางครั้งเราต้องอยู่ครั้งแรกที่ผมกินคือ สีชมพู สีม่วงแล้วก็อีกาดผมกินอยู่ประมาณ สิบห้า วัน สิบห้า วันปุ๊บร่างกายเราเริ่มเปลี่ยนแปลงมากเลยครับ จากที่เราผิวดำเริ่มมีมีสีมีสันขึ้นมา
สวัสดีครับ ผมชื่อวิรัตรักเมืองครับ ก่อนนี้ รู้สึกว่าตัวเองเดินก็เหนื่อย หายใจก็ไม่อิ่มครับ กลางคืนนอนไม่หลับครับ มันจะมาง่วงตอน ที่ทำงานตอนกลางวันครับ เวลานั่งอยู่นั่งนิ่งๆไม่ได้ หมอเห็นก็ตกใจโอ้สี่ร้อยเลยเนี่ย ถึงขั้นตับวายเลยนะเนี่ยหมอบอก กินไปได้สักพักหนึ่งอีกสามเดือนไปตรวจ มันลดลงครับ ลดลงหมดเลย เจอโพนิตินนี่แหละครับ ช่วยให้ร่างกายผม สดชื่นแข็งแรงขึ้นมา